รุดช่วยอดีตนักแสดงมากฝีมือนอนอยู่กับกองขยะนาน 10 ปี ไร้งานแสดงนอนบนกองขยะ นายเฉลิมพงษ์ รังสิวัฒนศักดิ์ รองประธานสภา อบจ.ปทุมธานี และนางสาวอารารัตน์ นฤดมพงษ์ นักพัฒนาสังคมชำนาญการพิเศษ พมจ.ปทุมธานี พร้อมด้วยฝ่ายปกครองอำเภอธัญบุรีและเทศบาลเมืองสนั่นรักษ์ เข้าช่วยเหลือนายธนทิพย์ รัศมีประเสริฐ หรือเบนซ์ ธนทิพย์ อดีตนักแสดงสมทบวัย 56 ปี หลังไร้งานแสดงจนป่วยจิตเวช นอนอยู่บนกองขยะที่ทาวน์โฮม 2 ชั้น หมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ส่วนที่พักอาศัยนั้นเต็มไปด้วยกองขยะ และยังถูกตัดน้ำตัดไฟ จากการสอบถามเพื่อนบ้านกล่าวว่าหลังจากแม่ของอีกฝ่ายได้เสียชีวิตไปเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว เขาก็ได้อยู่คนเดียวและได้ประสบอุบัติเหตุผ่าตัดสมอง จากนั้นก็เปลี่ยนไปเริ่มไม่มีงานแสดง จนก็มีอาการป่วยเรื่อยมา และมาได้กินยาโรคจิตเวชเมื่อไม่นานมานี้ โดยมีอาการชอบเก็บขวดและขยะเข้ามาสะสมในบ้านจนเต็มไปหมด พออยู่ไปไม่นานก็ถูกวินจักรยานยนต์ทำร้ายร่างกายที่บริเวณตาขวาจนเกือบบอด ส่วนเรื่องอาหารการกินชาวบ้านก็ช่วยเหลือแบ่งปันให้กิน และหยิบยื่นเงินให้ไว้ใช้บ้าง เมื่อ 2-3 วันก่อน พบเริ่มอาการไม่ดีร่างกายอ่อนเพลียทางชาวบ้านก็ได้ติดต่อไปยังประธานชุมชน และประสานหน่วยงานราชการให้เข้าช่วยเหลือ เพราะเกรงว่าจะเป็นอันตรายถึงชีวิต ด้านนายเฉลิมพงษ์ รังสิวัฒนศักดิ์ รองประธานสภาอบจ.ปทุมธานี กล่าวว่า มีชาวบ้านได้ร้องทุกข์ว่ามีชายคนหนึ่งมีอาการป่วยอาศัยอยู่ในบ้านคนเดียวไม่มีญาติพี่น้อง จากนั้นตนก็ได้ประสานไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบต่างๆ เพื่อเข้าช่วยเหลือชายคนดังกล่าวทันที และเบื้องต้นได้นำตัวส่งเข้ารักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาลธัญบุรี และประเมินอาการอีกครั้งว่าจะส่งตัวเข้ารักษาที่ใดต่อไป